ราคาที่พักโรงแรมไทยกำลังแข่งขันเดือดตัดราคากันเองอย่างหนักทำให้ราคาห้องพักระดับ ห้า ดาวของไทยมีราคาถูกที่สุดในกลุ่มประเทศอาเซียนขณะที่คุณภาพห้องพักและการให้บริการนั้นดีกว่าประเทศคู่แข่งมาก เมื่อเข้าไปตรวจสอบราคาที่พักระดับ ห้า ดาวผ่านเว็บไซต์ Agoda ผู้ให้บริการจองห้องพักทั่วโลกโดยเลือกจองโรงแรมภายในวันที่ หนึ่ง กันยายนปีนี้และเลือกโรงแรมแมริออตและโรงแรมแชงกรีล่าใน สี่ ประเทศคือไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ และอินโดนีเซียพบว่าค่าห้องพักที่โรงแรมแมริออตในกรุงเทพมีราคาคืนละ สามพันสี่ร้อย บาท ขณะที่สิงคโปร์ตกราคาห้องละ แปดพัน บาท ส่วนที่มาเลเซียราคาคืนละ หกพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท ขณะที่อินโดนีเซียมีราคา สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งหากจองโรงแรมในกรุงเทพที่มีเกรดรองลงมาจะสามารถหาที่พักได้ในราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคืน ขณะที่หลายประเทศอย่างเมียนมาราคาห้องพักในระดับเดียวกันมีราคาแพงกว่ามาก เรื่องนี้ทางสมาคมโรงแรมไทยเปิดเผยว่ารัฐบาลควรเข้ามาควบคุมปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะปัญหาที่ทำให้ราคาห้องพักตกต่ำลงไม่สามารถปรับขึ้นได้ซึ่งโดยปกติจะปรับขึ้นปีละ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมีโรงแรมเถื่อนคือผู้ประกอบการโรงแรมที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการถูกต้องตามพระราชบัญญัติโรงแรมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีจำนวนเกินกว่าครึ่งเมื่อเทียบกับโรงแรมที่พักทั่วประเทศเฉลี่ย ห้าแสน ห้องซึ่งปัญหานี้รัฐบาลยังไม่เข้ามาจัดการ ทั้งนี้การประกอบกิจการโรงแรมไทยมีข้อกำหนดมากมายเช่นจำนวนและขนาดของห้องพักและจำนวนพนักงานต้องตรงตามที่กฎหมายกำหนดรวมทั้งกฎระเบียบอื่นๆอีกมากมายทำให้มีผู้ประกอบการจำนวนเกินครึ่งหนึ่งของที่มีอยู่ไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการโรงแรม อย่างไรก็ตามเห็นได้ว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยเติบโตอย่างก้าวกระโดดนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าไทยปีนี้คาดว่า ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านคนสร้างรายได้ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทแต่ภาพรวมห้องพักโรงแรมไทยเติบโตเพียง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งเป็นการเติบโตแบบคงที่สวนทางกับรายได้ในภาพรวมทั้งหมด แม้ว่าการที่ประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีราคาถูกในสายตานักท่องเที่ยวทั่วโลกทำให้กลายเป็นเป้าหมายการเดินทางมาท่องเที่ยวที่คุ้มค่าเงินแต่รัฐบาลไทยก็พยายามผลักดันให้การท่องเที่ยวไทยเพิ่มมูลค่าเพื่อแข่งขันกับกลุ่มประเทศในอาเซียนเพื่อเพิ่มเม็ดเงินเข้ามาใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวในแต่ละวัน รายงานผลสำรวจตลาดท่องเที่ยวระดับล่างหรือ Backpacker จากทั่วโลกในเว็บไซต์ price of travel dot com ระบุว่าดัชนีราคาท่องเที่ยวในหนึ่งวันในกลุ่มประเทศอาเซียนค่าใช้จ่ายถูกสุดในหนึ่งวันอันดับหนึ่งได้แก่กรุงฮานอยค่าใช้จ่ายตกวันละ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทรองลงมาคือโฮจิมินห์ซิตี้ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน รองลงมาคือเชียงใหม่พนมเปญฮอยอันเวียงจันทน์หลวงพระบางกรุงเทพบาหลีเสียมเรียบภูเก็ตมะนิลากัวลาลัมเปอร์และสิงคโปร์ สำหรับแผนกระตุ้นตลาดครึ่งปีหลังสมาคมโรงแรมไทยเตรียมจัดงาน Food and Hotel Thailand สองพันสิบสาม ระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด กันยายนนี้ที่ศูนย์การแสดงสินค้าไบเทคบางนาเพื่อกระตุ้นธุรกิจการท่องเที่ยวและยกระดับให้มีคุณภาพมากขึ้น